วันนี้นะคะแม่ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำแต่ก่อนอื่น เราทำเบยิมตอนเที่ยงกันจำได้ไหมคะ อ่ากรรไกรไข่ผ้าไหมทำจำได้ไหมเอ่ย จำได้งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบก่อน เพื่อดูว่าเราพร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง อ่ากรรไกรไข่ผ้าไหมหนึ่งสองสาม
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
ครูถึงให้เรียนทำแบบนี้ เมื่อกี้นักเรียนใช้ท่าประกอบโดยใช้อะไรคะ ใช้อะไรเอ่ย นิ้วมือใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้แม่ครูถามหน่อยว่านิ้วมือของเราเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างใน มีกระดูกใช่ไหมคะ อ่ะมันมีกระดูกอยู่ในนี้แสดงว่าร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ย มีอะไรอยู่บ้าง มีกระดูก มีไส้เออ มีเลือด มีหัวใจ มีสมอง โอ้มีเยอะแยะอยู่เยอะแยะเลยใช่ไหมแต่ของมือ แต่มือหลักๆแล้วที่เราเห็นเนี่ยก็คือด้านในของมันจะมีกระดูกใช่ไหมคะอ่าแล้วก็เส้นเลือดทีนี้วันนี้แม่ครูมีกิจกรรมจะให้นักเรียนทำ อ่ากิจกรรมมือยาง อ่ามือยางนะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วเราจะไปทำกิจกรรมกัน มันมีอะไรอยู่นี่เดี๋ยวครูจะให้ดูภาพเอ็กซเรย์ อ่าภาพเอ็กซเรย์ของมือนี่
กระดูกได้
อ่านักเรียนเห็นอะไรเอ่ย เห็นอะไรคะ เห็นมือ ด้านในมือของเรามีอะไร มีกระดูก มีกระดูกตามอะไรคะ ตามอะไรเอ่ย ตามนิ้วมือเลยเห็นไหมคะว่านิ้วมือเรามีกี่นิ้ว ข้างนี้มีห้านิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าข้างนี้ก็มีห้านิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรคะ เป็นข้อมือเป็นกระดูกใช่ไหมคะ
ตรงนี้มันกระดูก
อ่า นี่แหละ วันนี้แหละแม่ครูจะพาทำกิจกรรมมือยางเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับมือของเราเลยนะคะ
เจ๊สีขาวล่ะ พี่สีแดงไม่ขึ้น
ตอนนี้แม่ครูแบ่งกลุ่มให้ทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะแจกใบงานให้แต่ละกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะ ให้นักเรียนเนี่ยไปเลือกอุปกรณ์ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปทำกิจกรรมกันด้านล่าง อ่ากลุ่มไหนที่ได้ใบงาน แล้วส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มไปเลือกอุปกรณ์หน้าห้องเลยลูกกลุ่มไปค่ะ ไปเลือกอุปกรณ์หน้าห้องเลยลูกไป อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เอาทรายใส่ไปในถุงมือ ตอนนี้ ตอนนี้สมมติว่ามือ นิ้วมือเนี่ย มือเนี่ยไม่มีกระดูก นักเรียนมองเห็นเป็นยังไง
ไม่มีกระดูก
อ่า มือที่ไม่มีกระดูกมันเป็นแบบไหน
มันมันอ่อนมันจะอ่อน
ไปใส่ มันจะอ่อน
แรง
ถาม
กินเลย
แม่ครูถามว่าถุงมือเนี่ย ที่หนูใส่ทรายเนี่ย อันเนี้ยมันเปรียบเสมือนมือที่อะไรคะ
มือที่ไม่มีกระดูกครับ
อ่ามือที่ไม่มีกระดูก ทีนี้นักเรียนลองลองทดสอบดูซิว่า มือที่ไม่มีกระดูกของเราเนี่ย มันสามารถหยิบจับอะไรได้ไหม เป็นไงลูก พอมันไม่มีกระดูกถุงมือเป็นไง
มันมือมันหย่อนอ่อน
มือมันหย่อน
แต่มันมันมัน
มันหยิบได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับคือมันอ่อน
มันไม่มีกระดูก
มันไม่มีมันต้องมีกระดูกถึงมันจะหยิบได้ครับ
อ่า มันต้องมีกระดูกถึงมันจะหยิบได้ใช่ไหม เรามาลองทดลองอันที่มีกระดูก เอาถุงมือแล้วก็เอาหลอดใส่ให้ครบห้านิ้ว
ครับ
อ่าลองสิ
แล้วนะ
อ่า ตอนนี้เรากำลังเอาหลอดใส่ใช่ไหม
อุ้ย
หลอดเปรียบเสมือนเป็นอะไร
นิ้วนิ้วมือที่มีกระดูกครับแม่
อ่า หลอดเปรียบเสมือนกระดูกใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า เราเอากระดูกใส่ไปที่นิ้วมือของเรา
ใครมาใส่กับเขาอ่ะ
ใส่ให้ครบ
หอม
นิ้วมือมีกี่นิ้ว
ไม่เขาใส่อันนี้อ๋อ
นิ้วมือมีกี่นิ้วครับ
ห้า
ห้านิ้วก็เอาหลอดใส่ให้ครบห้านิ้วครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบตรงไหนอ่ะ ครบยัง
แม่คุณหนูว่ามันยังไม่
มันยังไม่ครบ
เดี๋ยวจะใส่มันหย่อน
มันเป็นยังไง
มันมันเหมือนนิ้วมือจริงมากเลยครับแม่
มันเหมือนนิ้วมือจริงทีนี้ระหว่างใส่หลอดเป็นไงคะ นิ้วมือเรา มือเราเป็นไงพอใส่หลอดแล้ว แสดงว่ามือเรามีกระดูกแล้วเป็นยังไงทีนี้
มือเรามันยกของได้ครับแม่
อันยกของได้ จากที่เมื่อกี้มันไม่มีกระดูกตรงนี้มันเป็นยังไง
มันยกของไม่ได้ครับ
มันยกของไม่ได้แล้วมันเป็นยังไง นิ้วตรงเนี้ย
มันอ่อนครับ
อ่า มันอ่อนใช่ไหมคะ แต่พอมันมีกระดูกปุ๊บเป็นไง
มันไม่อ่อนเลยครับมันไม่อ่อนไม่แข็งแรงดี
อืมเอาลองที่ทดสอบ
มันแข็ง
ทดสอบ
ไม่หกเลย
ทดสอบ อ่า เป็นยังไงคะทีนี้
ก้อนหินไม่รู้นะก้อน
มันไม่ตกครับ
อ่ามันไม่ตกใช่ไหม
หินไม่ตกครับ
อ่า แสดงว่าระหว่างมือที่มีกระดูกกับไม่มีกระดูก มือมีกระดูกทำให้ยกของหนักได้ใช่ไหมโอเค
ได้
นักเรียนคิดว่ามือที่มีกระดูก อันนี้มีกระดูกนะใช่ไหมมือที่มีกระดูกกับมือที่ไม่มีกระดูกเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันต่างกันไหมคะ
ไม่มีกระดูกจะถืออะไรไม่ได้เลย
โอ้ไม่มีกระดูกจะถืออะไรสมมติว่าเอากระดูกออกแล้วเหลือแต่เนื้อเป็นไง เป็นไงคะ มือหย่อนอ่อนแรง ถือของก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่าอะไรอีก จะถือของหนักๆก็ถือไม่ได้ อันนี้คือมือที่ไม่มีกระดูกอ้าวแล้วถ้ามือที่มีกระดูกล่ะคะ อ้าวก็ถือได้ ยกของหนักก็ได้อ่า ยกปูนก็ได้เลยเหรอโอ้โหถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทดลองกันดูว่าระหว่างมือที่มีกระดูกกับมือที่ไม่มีกระดูกจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ